ชุมพร ตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงนะครับ มาทันร้านเปิดพอดีเลย หิวมากตั้งแต่มื้อเช้าก็คือโอขับรถมาจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้มื้อที่สอง ร้านข้าวต้มยาใจ ตั้งแต่คราวที่แล้วนะที่มา ชุมพรสักสามปีที่แล้วครับว่าจะมาจะมาลองกินก็ไม่ได้ลองวันนี้มีโอกาสดีก็มาจังหวะร้านเปิดพอดีนะครับ ร้านเขาจะตักเป็นกับข้าวเป็นแบบ เป็นเนี่ยจานจานจานเล็กๆเงี้ย
อะไร
รู้สึกว่า
อันไหนคะ
อันนี้ยำ
อันนี้ยังกุนเชียงค่ะ
เอาค่ะ
รู้สึกว่าจะจานละสิบยี่สิบใช่ไหมครับพี่
อ่าสิบบาทสามสิบสิบสามสิบห้าสิบหนึ่งร้อย
และและแต่อย่าง อ๋อแต่ละอย่างไม่เท่ากัน
อ่า
อ่าโอเค
เอานี่แล้วก็นี่ค่ะ
อ่า แสดงว่าอันนี้เท่าที่เท่าที่เสร็จตอนนี้
อ่าอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเล็กก็สิบบาทเลยไม่มีลายสามสิบมีลายทอดทอดก็ห้าสิบเป็ดกับขาหมูหนึ่งร้อย
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นหมูเค็มค่ะ
เอาค่ะ
หมูเค็มเหรอ
อืมมา
หมูเค็มอ่า
อันนี้ลูกชิ้นป่าเธอ
ลูกชิ้นไข่ ค่ะลูกชิ้นไข่
มะเดี๋ยวต้องเอาถาดมาใส่
อาหารข้างหลังเลยพี่
อ๋อโอเค นี่ เอาถาดนี้ใส่
อันนี้เอ็กซ์สั่งเหรอ
ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้ทางค่ะหนูตักไข่เลยหยิบได้เลย
อ๋อ
อ่ะ
เมื่อกี้เราสั่งนี่ใช่ไหม
อันนี้เห็ดอะไรครับพี่
อันนี้เห็ดหอมอันนี้เห็ดฟาง
เอาเห็ดหอมมาหนึ่งครับ
และอันนี้เห็ดฟาง
ใช่ค่ะ
เออเอา
เอา
เห็ดหอมก็เอา
โอเค ถ้าเป็นจานกลมอันนี้
อันนี้สามสิบบาท
สามสิบ
สามสิบบาทถ้าจานเหลี่ยมสิบ
ค่ะ จานเปสิบบาท
และอันไหนห้าสิบครับ
อันนี้ห้าสิบที่เป็นทอดๆแบบไก่ทอดหมูทอดนะคะห้าสิบ
อ๋อ โอเคโอเค
ก็เป็ดกับขาหมูหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อนี่เอาเอานี่ใส่ เล็กมันใส่ไม่ได้
ก็เอาเพิ่ม
ทำไมได้ค่ะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยครับพี่
อันนั้นก็สิบบาทจานสี่เหลี่ยมสิบบาทหมดทุกจานค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมสิบบาทหมดเลย
อ่ะ เอาหอยด้วย
อ๋องั้นใส่นี้
ปลาด้วยอ่ะ มาเอาอื่นไหม
มันต้องจับฉ่ายต้องมาแล้วร้อนๆมีนะคะ
เอาไหมต้องจับเอาไหมเอาไหม
เอาจับฉ่าย
เอาไหมต้มจับฉ่ายต้มมะระ
เอาจับถ่ายด้วยครับ โอ้ยโทษที
จับฉ่ายเอา
นี่เสร็จแล้วเราก็ต้อง self-service ถือไปเองนะครับ
อ๋อเป็นหม้อหม้อแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมามามาเดินเลยเด็กเด็กถือให้เด็กถือให้
จับฉ่าย
จับชายนะครับนี
และอันนี้อันนี้อะไรคะ
่
อันนี้มะระกับผักกาดดองอันนั้นไส้หมูในในซึ้ง
โอ้อันนี้เอาอันนี้เอา
อ่า
ในซึ้งก็เป็นไข่ตุ๋นค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมมาเอานะ
ได้ค่ะได้
แม่น่าจะถือไม่ไหวละ <laughs> ชืบ เด็กจัดการให้
ไข่ ไอ้มะระนั่นก็เอา
อืม
ป้าเอามาละอย่างเดียวผักกาดดองด้วยค่ะ
เอาด้วย
เอา นี่ ดูหน้าตาคนหิวตั้งแต่เช้ามื้อเช้านี่กินแบบมื้อเดียว แล้วก็โอดยามาจนวันนี้ดูสั่งสั่งสั่งแบบเอานู้นเอานี่เอานี่เอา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 หมด
เอานี่เอา
นี่ยังไม่หมดนะเดี๋ยวมีสั่งผัดผักอีกเขาบอกว่าผัดผักยังไม่เสร็จ
ยังยังต้องต้องรอ
มาเอาอะไรเดี๋ยวไปหยิบให้
พอละ พอละ
ข้าว
ข้าวต้มข้าวสวยมีทั้งสองอย่าง
เอาข้าวสวย
งั้นงั้นสวยสองต้มสอง
ข้าว เออ
หิวมากหิวมากดูดิดูดิ
กินก่อนแล้ว
นี่สามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้ทอดทอดมันอะไรครับทอดมัน ทอดมันปลา มีต้มเปิดมะระอันนี้หมูเค็ม ให้จับชาย
จับฉ่าย
ให้ข้าวต้มแล้วข้าวต้มดูสวยดิดูดีนะข้าวสวย ปลาอันนี้เห็ด ฟางอันนี้เห็ดหอมนี่ยำกุนเชียงอันนี้ผัดหน่อไม้ อันนี้หอยอันนี้ไข่ ไปกินเลย
จริงๆแล้วชอบทุกอย่างยกเว้นปลา <laughs> ในนี้ชอบหมดทุกอย่าง
ไอ้ว่ามาชอบอันนี้
อะไร
สามชั้นทอดน้ำปลา
แข็งแล้วบอก
อืมแข็งอ่ะ
นะ
แข็ง
เออก็ดูแข็ง จะไหวแล้วแข็ง
ไข่ตุ๋นอร่อยไหม
แต่ ยังยังไม่กินร้อนร้อนระวัง
โอ้ย
ร้อนนะ ตุ๋นอยู่ในซุ้มร้อนร้อนเนี่ยน่ากินเนาะ
อืมหิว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 
พอได้ยินไข่ตุ๋นเลยชอบแบบ
อืมน่าเห็ดหอม
อืมเห็นแล้วน่ากิน
ชิ้นมันเริ่มเห็ดหอม อันนี้สิบบาทอันนี้สามสิบ อันนี้ห้าสิบมาตั้งแต่ตอนสี่โมง ดูนะครับดูตอนนี้เริ่มร่อยหรอไปแล้วปึ๊บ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  นี่ข้างในยังไม่มีใครมาเลย
ไม่กินข้าว
ยังไม่มีใครมาเลยคาดว่าตอน เย็นๆหลังเลิกงานหัวค่ำน่าจะคนเยอะพายุหิวได้ผ่านไปแล้วนะครับ ดูพายุหิวได้ถล่ม ฮึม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  ลมจนใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวรอเก็บตังค์ดูว่าจะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเรียบร้อย อิ่มแปร่ พายุ พายุผิวได้ผ่านไปแล้ว <laughs> พัดอย่างหนักเลย ไปพร้อมฝน อ่าเป็นไง แล้วอะถามดิถามคนนี้นี่ตอนเป็นไง
เอ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าถ่ายอยู่
ฮะ ฮะ ตอนสั่งนี่นะเอานี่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 เอานี่เอาเอาเอาหมดเอาหมดเอาหมด
ตังแรงเลยเอาทุกอย่าง
ตอนกินไปสักแป๊บหนึ่งปุ๊บเอ้ยมารอก่อนรอก่อนรอก่อน ตอนกินไปสักแป๊บหนึ่งเริ่มอิ่มละ เออถ้าใครมานะครับ โหอร่อยเนาะ
อืม
ร้านนี้ดีเลยถ้าใครมาก็ลองมากินได้อยู่ตรงข้ามโรงแรมนานาบุรี ไปละตอนเย็น